สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กใหม่แล้วครับวันนี้ผมมีเมนู เป็นไข่เค็มครับ นี่ไข่เค็ม เมนูนี้คือหมูสับผัดไข่เค็มเคยทานกันหรือเปล่า ตามร้านข้าวต้มร้านอาหารจีนภัตตาคารจีนอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างจะได้ทานบ่อย ก็เดี๋ยวเริ่มเลยเมื่อกี้หมูสับไข่เค็มนะครับเราก็จะมี กระเทียมซอย ต้นหอมนะครับ เอาไว้โรย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลตัดน้ำตาลนิดนึงครับเพราะว่าไข่มันเค็ม แล้วก็เอาพริกไทยป่น โอเค ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มเลยครับ เราไม่ทำยากกว่านี้ ก็เลือกเมนูผัด เบอร์2ก็เช่นเคยครับน้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วนะครับ แล้วก็กระเทียมครับที่ซอยเอาไว้ ก็ผัดจนกระเทียมหอมอะฮะ เสร็จแล้วก็หมูสับหมูบดนั่นแหละฮะ ลงไปผัดเลย เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรส เสร็จแล้วก็เริ่มจากนี่เลยครับซีอิ๊วขาวก่อน ตาลครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม ตอนนี้หมูสุกแล้วนะครับ แล้วก็เราปรุงรสไปแล้ว ก็จะใส่ไข่เค็มครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ไข่เค็มที่ยังดิบอยู่ก็ได้ครับ จะสวยงามกว่านี้ อันนี้หาไม่ได้ก็เลยไข่เค็มตลาดไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มนิดนึงนะครับ คือผมจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึง ให้สีของ อาหารเรามัน สวยงามมากขึ้นกว่าเดิม นี่ฮะหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ ทานกับข้าวต้มกุ้ยหรือว่าข้าวสวยร้อนนี่อร่อยมาก เมนูนี้ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเราก็โรยต้นหอมครับที่เราซอยเอาไว้ แล้วเราก็เบาไฟลงมา ผัดให้มันสลดนิดนึงโอเคเป็นอันเสร็จครับ เสร็จแล้ว หมูสับผัดไข่เค็มง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊ก เช่นเคยครับ เดี๋ยวไปทานข้าว <laughs> อีกแล้วมันง่ายๆไม่มีอะไรมากมายก็เดี๋ยวส่วนผสมก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดู มีปัญหาอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามกันได้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโจ๊กด้วยนะครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับ